นตร์สุรินทร์
ทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไร
คุ้มค่าคุ้มราคาครับ ไอเอส ภาพยนตร์สุรินทร์นะ ไม่ต้องรอครับเรียนเชิญนะช่วงนี้ฮะ นานๆมีทีฮะ
One, two, three, four.
เพลงไม่มันเพลงไม่สนุกไม่เปิดครับ เรื่องเปิดเพลงนี้ต้องยกให้เราครับนะมันเป็นงานเก่าของเรา มาแล้วน้องแนนแสนวิว มาเลยนะครับหน้าจอหน้าตู้ซ้ายขวาครับ
One, two, three, four.
มาแล้วพี่จ๋าไอเอสภาพยนตร์มาแล้ว ว่ายังไงแม่ครัวพร้อม และยังแม่ครัว ไม่ต้องหลบมุมนะฮะอยู่บ้านเจ้าภาพมาเลยฮะ มาหน้าจอเลยครับ จานไม่ต้องล้างเอาไว้ล้างพรุ่งนี้
Nhưng nào ai được bằng anh không có lăng nhăng, không hề dối gian một lời. Anh mời về em có vợ rồi, trái tim này chỉ có vợ thôi. Trong thế gian em là tất cả. Ông xã em number one, number one, number one. Ông xã sẽ yêu em hoài kể từ đây tới ngàn sau. Dù cho sóng gió gian lao, tình anh luôn mãi dâng cao, như là thuyền lớn sẽ mãi mãi không cạn khô. Ông xã em number one, number one, number one. Ông xã sẽ luôn chung tình chỉ mình em chẳng cần ai. Ngày mai đời có đổi thay, lời anh hứa chẳng phôi phai. Em đừng hờn dối chớ có nói câu hờn ghen. Ông xã em number one. Ông xã em number one, number one, number one. Ông xã sẽ yêu em hoài kể từ đây tới ngàn sau. Dù cho sóng gió gian lao, tình anh luôn mãi dâng cao, như là thuyền lớn sẽ mãi mãi không cạn khô.
มาเลยฮะสาวๆ
Number one, number one. Ông xã sẽ luôn chung tình chỉ mình em chẳng cần ai. Ngày mai đời có
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายฮะดานได้อายอดฮะ
đừng hờn dối chớ có nói câu hờn ghen. Ông xã em number one.
อะไรก็ไม่เข้าตา เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา
ไอเอส ภาพยนตร์สุรินทร์ดีเจหงา Non Stop Mix
1, 2, 3,
เธอบอกว่าไม่ตลกว่าเราเล่นมุกตลาดตามจีบเธอมาสักพักก็ยังไม่เห็นจะสนใจ เธอบอกว่าคำมันห่วย ได้ยินแล้วมันจะป่วย เอาไงกันดีรักครับ เธอไม่ประทับหัวใจ ไม่รู้จะทำไงต่อ ไอเราไม่รู้ไม่หล่ออยากโทรศัพท์ไปหาก็กลัวเธอทำเป็น missed call ทักไลน์ก็ไม่ค่อยอ่าน เข้าใจว่าเธอรำคาญสภาพหน้าตาอย่างฉันเธอคงไม่หันมามอง
อกหักดังเพราะอารมณ์เจาะเธอยิ้มแก้มปุยเท่ากับการที่เรานั้นคุยไม่ได้อะไรขึ้นมาเป็นตัวตลกให้เธอตลอดทำไมเธอถึงด้านชา ใจเอ๋ยทนไม่ไหวอกหักดังเพราะอารมณ์เจาะเธอยิ้มแก้มปุยเข้าใจแล้วที่เธอไม่คุยเพราะไม่ถูกชะตามันเล่นตลกให้เธอตลอดทำไมเราเสียเวลาเธอแก้วขึ้นมาตามันลบ
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตา เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็รบหลูตา เธอไม่ชอบ ทำไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปครอบครองเธอมา
ขอต้อนรับน้องแนนแสนเวลครับ
เล่นไปก็ไม่สนุกเล่นมุกกันดูเสลอเธอเอาจนหน้าฉันเวอร์มันบอกต้องช้างคางเมแล้วเธอก็เงียบสนิทเสียงแอร์ก็ดังสนั่นไม่รู้ทำไมตัวฉันถึง
เรียนเชิญนะครับหนุ่มเหล่าสาวสวย
ไม่รู้จะทำไงต่อให้เรามันดูไม่หล่ออยากโทรศัพท์ไป
บรรยากาศเพิ่งเริ่มต้นนะครับช่วงนี้ครับ
คอทักไลน์ก็ไม่ค่อยอ่านเข้าใจว่าเธอรำคาญสภาพหน้าตาอย่างฉันเธอคงไม่หันมามอง
อกหักดังป๊อกอารมณ์เจาะเธอยิ้มแก้มคุยเท่ากับการที่เรานั้นคุยไม่ได้อะไรขึ้นมาเป็นตัวตลกให้เธอตลอดทำไมเธอถึงด้านชา ใจเอ๋ยทนไม่ไหวอกหักดังป๊อกอารมณ์เพราะว่าเธอยิ้มแก้มคุยเข้าใจแล้วที่เธอไม่คุยคงเพราะไม่ถูกชะตามันเล่นตลกให้เธอตลอดทำไมเราเสียเวลาเธอขึ้นมาตามันลงคอ
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมาคนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็รกลูกตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปครอบครองเธอมา
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมาคนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็รกลูกตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปครอบครองเธอมา
เรียนเชิญครับคนโสดคนโสดทั้งหลาย วัยรุ่นบ้านตาเสามีคนโสดหรือเปล่า แพร่ภาพสดนะครับทางเพจไอเอสภาพยนตร์นะ ทักทายนะครับ FC ที่ติดตามรับชมนะทาง Facebook Live อยู่กันที่ไหนทักทายกันมานะครับทางข้อความ ไอเอสภาพยนตร์รายงานสดครับจากบ้านตาเสา อำเภอห้วยราชบุรีรัมย์ครับ ช่วงนี้ความมันเพิ่งเริ่มต้นนะครับ กระเถิบกันเข้ามาข้างในนะครับนะอยู่ข้างถนนระวังรถด้วยนะจ๊ะ รถนะน้องรถนะน้อง
ใครจะไปยกมือขึ้น
มาเที่ยวงานไม่ยอมดิ้น
แค่เธอ
ดีเจแข้งเลยให้หมดสมรรถภาพทางเพศเลย
ใจละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอะ บอกฉันและฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือน
อ้าวขอต้อนรับกลุ่มคณะเจ้าภาพฮะ
หรอกแค่อยากจะบอกว่าคนหนึ่งฉันนั้นมันมีแต่รักจริงจะไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันจะไม่หัวใจฉันตีโปน
มาเลยนะครับหน้าจอเลยนะครับ
ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือเศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากข้าวยากมากแพงเงินทองไม่พอใช้จะมองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันจะไม่หัวใจฉันตีโอน
แค่ฉันเดินเข้ามาก็พอจะรู้ว่าเธอนั้นมองเธอนั้นมองเธอมองมองฉันจ้องฉันตาเป็นมันฉันไม่ได้มากับใครทั้งนั้นฉันมาคนเดียวฉันมาเอามันอะ อยากจะดื่มให้ลืมคนที่ทิ้งไปก็ไม่ได้รวยเหมือน อนใคร ก็ไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันก็มีแต่รักจริงและไม่มีวันจะทอดจะทิ้ง ให้ใครต้องไปนั่งเสียใจ หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมด ในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันปีบอด
มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไร เธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือ
เศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากข้าวยากหมากแพงเงินทองไม่พอใช้จะมองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันปีบอด
หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันปีโม
ยักย้ายสายสะโพกกันหน่อยครับ
Let's go!
ความมันที่สะใจนะครับนะบรรยากาศช่วงหัวค่ำเนี่ยฮะ ความมันเพิ่งเริ่มต้นนะครับเรียนเชิญหน้าจอแล้ว
So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give.
1, 2, 3, 4.
Young, dumb, young, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still
กระเถิบมาข้างล่างนะครับนะอย่าไปยืนบนไหล่ถนนนะครับ รถยังวิ่งอยู่ด้วยนะฮะ เป็นห่วงเป็นห่วงมาข้างล่างเลยฮะ นี่มาหน้าจอตรงนี้นะครับ ไลฟ์สดตอนนี้นะครับทางเพจ ไอเอส นะ สวัสดีทักทายไปยังวัยรุ่นชาวสำโรงพลันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกัน 16 เมษายน สำโรงพลันไพรบึงศรีสะเกษ รับชมอยู่ที่ไหนทักทายเข้ามาทางข้อความครับ
ยกมือขึ้น
ก
Sudah bersimpul satu.
1, 2, 3, 4.
Kecil besar tua muda, mari sama kasih sayang. Moga hidupkan bahagia, walau jauh walau dekat, sama-sama muafakat. Datang hanya sementara, entah esok lusa kembali semula.
1, 2, 3, 4.
เส้นทางที่เราจะมุ่งไป เรื่องราวมากมายในชีวิต หนทางที่เดินฉันลิขิตเอง คือความสดใสของวัยรุ่น วุ่นวายก็มีในบางครั้งฉันกำหนดเองในเส้นทางเดินของใจ เหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยาน
พิเศษเลยนะฮะเพลงนี้สำหรับเจ้าภาพครับยุค 90
ที่อยู่ไกลในใจ แม้นานกี่ปีจะไปถึงยากเย็นแค่ไหนไม่คำนึงจะไปเจอวันที่สวยงามเหมือนจักรยานที่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง
เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ แฟนๆจะหาที่นั่งชมภาพยนตร์เดินผ่านจอมาฝั่งขวาเลยนะครับทางนี้
ฝันที่อยู่ไกลในใจมีแม้นานกี่ปีจะไปถึงยากเย็นแค่ไหนไม่คำนึงจะไปเจอวันที่สวยงามเหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดงเหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดงเหมือนฉันกับเธอ
ดีเจหงา Non-Stop Mix
ทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
Let's go!
พี่เองไม่มีใครมาพลาดไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง
จำกันได้หรือเปล่าเพลงนี้ มีใครทันมั่ง รอบละ2 บาทครับ ไอเอส Discotheque ฮะ Let's go
อยากเห็นหัวใจของเธอ อยากเจอสิ่งที่เป็นเนื้อใน ทุกวันเธอควงคนใหม่วันนี้เปลี่ยนใจมาให้สัญญา ไม่อยากเป็นแปลงสีฟัน ที่รอวันทิ้งลงตะกร้า ไม่ใช่ว่าใจด้านช้าเจ็บปวดขึ้นมาใครจะดูแล ขอเวลากันหน่อย คอยนะถ้ารักแน่ๆไม่ใช่ว่าจะไม่แคร์ถ้าใจเธอแน่มันก็โอเค ส่วนลึกก็ยังนึกว่าพลาดพลังล้มลงเคเก
วันนี้น้องแนนแสนวิวสุดยอดจริงๆนะ
เพ หัวใจพังเพเป็นแปลงสีฟัน
เชอะ ไม่อยากเป็นแปรงสีฟันครับย้อนยุค 90 นะ อย่าลืมนะฮะอุดหนุนแม่ค้าด้วยนะครับ
อยากเห็นหัวใจของเธอ
วันนี้แม่ค้าเยอะจริงๆมหกรรมแล้ว
ทุกวันเธอควงคนใหม่วันนี้เปลี่ยนใจมาให้สัญญา ไม่อยากเป็นแปลงสีฟัน ที่รอวันทิ้งลงตะกร้า ไม่ใช่ว่าใจด้านช้าเจ็บปวดขึ้นมาใครจะดูแล ขอเวลากันหน่อย คอยนะถ้ารักแน่ๆไม่ใช่ว่าจะไม่แคร์ถ้าใจเธอแน่มันก็โอเค ส่วนลึกก็ยังนึกว่าพลาดพลังล้มลงเคเก กลัวรักที่มันหักเห หัวใจพังเพเป็นแปลงสีฟัน